วันนี้เราจะพาเด็กๆมาพักกันที่ เป็นห้องพักแบบบ้านต้นไม้
ค่ะ
นู่นเลยเดินไปทางนู้นเลยค่ะ
ตามไปเลย
เห็นเห็นหรือยัง เห็นหรือยังเอ่ยตรงนั้นเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆมานอนค้างคืนกันที่นี่หนึ่งคืนนะคะ เราจะนอนเป็นบ้านต้นไม้นะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นจามจุรี เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่มานอนเป็นบ้านต้นไม้แบบนี้ น่าพักมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน จริงๆตรงนี้นะคะ ก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นโซนเป็นลานเอาไว้ให้แบบแคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตามทาง อ่ะขึ้นไปบนบ้านต้นไม้กัน เดี๋ยวทางขึ้นบ้านอยู่ตรงนี้ อ่ะเด็กๆขึ้นไปก่อนละ ตรงห้องพักนะคะ จะอยู่ด้านบนสุดเลย ซึ่งเป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็จะมีบันไดเดินขึ้นไป อ้าว ขึ้นไปอยู่ชั้นไหนแล้วครับ ชั้นที่สองแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวห้องพักเราอยู่ชั้นที่สามครับ ขึ้นไปได้เลยครับ เป็นแบบธรรมชาติมากๆเลยค่ะ อ่ะเราขึ้นมาถึงชั้นที่สองแล้ว อยู่ติดริมน้ำเลยนะคะ ตอนนี้อาทิตย์พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินละ ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วนะคะ เรามาถึงมืดนิดนึงค่ะตอนวันนี้ ส่วนตรงนี้ตรงชั้นตรงกลางตรงนี้ แบบนั่งเล่นได้นอนเล่นได้นะคะ ตรงเนี้ย มีตะเกียงให้ด้วย นี่เราขึ้นไปดูห้องพักของเราดีกว่า ส่วนโซนตรงนู้นนะคะ เป็นลานแคมปิ้งนะคะ ก็จะมี ให้ นักท่องเที่ยวนะคะ มากางเต็นท์แคมปิ้งกัน ทั้งโซนเลยนะคะ ด้านโน้น ส่วนทางด้านโน้น ที่เห็นเป็นไม้หมอนรถไฟ จะเป็นตรงถ้ำกระแซนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ เมื่อกี้รถไฟเพิ่ง แล่นผ่านไป อ่าเราขึ้นมาถึงตรง ตัวห้องพักเราแล้วดูต้นไม้ กิ่งก้านใหญ่มากค่ะเป็นธรรมชาติมากๆเลย เราต้องเดินแล้วก็ก้มหัวหน่อยนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปในห้อง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกัน ว้าว พอดีเจ้าหน้าที่นะคะเขามา เปิดแอร์มาให้เราแล้ว ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ มีฝักบัวมีน้ำอุ่นด้วย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงค่ะ เป็นเตียงหกฟุตนะคะ ห้องสวยมากๆเลยค่ะ ในราคา สองพัน บาท วันนี้เรามากันสี่คนพ่อแม่ลูกนะคะ มีเด็กสองแล้วก็ผู้ใหญ่สอง มีโซฟาแล้วก็มีทีวีค่ะ มีการน้ำร้อนให้นะคะ เหมือนมาพักโรงแรมเลยค่ะ มีตู้เย็นนะคะ มีตู้เย็นเล็กๆนะคะ มีน้ำสองขวด แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ส่วนกระจกด้านนี้นะคะ เป็นกระจกใส มองลงไปก็จะเป็นทางเดินที่เราเดินขึ้นมากันเมื่อกี้ ส่วนวิวทางนี้เป็นวิวตรงหัวเตียงนะคะ โอ้วิวสวยมากๆเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราออกไปตรงระเบียงกัน ว้าว ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นะคะ เอาไว้ให้นั่งจิบกาแฟกันยามเช้าหรือว่านั่งทานข้าวก็ได้ ตรงนี้น้ำแม่น้ำแควนะคะ จะไหลผ่าน สุดยอดมากๆเลย ก็ถือว่าประทับใจนะคะ กับการมาพักครั้งนี้นะคะ ในราคาเพียงแค่ สองพัน บาทนะคะ พักได้ถึง สี่ คน เลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมอาหารมานะคะ ที่บ้านริมแคว แพริมน้ำรีสอร์ทที่นี่นะคะ เขาก็ยังมี เป็นเมนูอาหารนะคะ สามารถโทรสั่งได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ก็แบบมืดแล้วนะคะ
เราอยู่ข้างล่างแล้วนะ
ไปเราไปชมวิวกัน ตอนนี้มันมืดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สองทุ่มแล
ค่ะ มันมืด้แล้วสองทุ่มแล้วนะคะ
ว อืม
เวลาผ่านไปไวมาก
อ่า เดินระวังด้วยนะคะ
มันมืดอยู่ก็ระวังด้วยนะ มาเร็ว
ไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ ตรงนี้ไม่รู้ใครเปิดไฟให้
อืม พี่ พี่พนักงานเขาเปิดไฟให้แล้ว เดเออเดล่าได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เสียงเป็นเสียงจิ้งหรีด เพราะว่า
จิ้งหรีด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 
อืม เพราะว่าตอนนี้เรา เราอยู่ข้างแม่น้ำเลย แล้วก็อยู่เหมือนในป่า
จิ้งหรีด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 
ไปไปกัน
ตุ๊กตาอยู่ตรงนี้นะ
นี่เรามาเดินชมวิวกัน ตรงแสงไฟตรงนั้นก็จะมีพี่ๆเขามากางเต็นท์นอนกัน บ้านต้นไม้ที่เราพักกันตอนกลางคืนก็จะมืดๆหน่อย
แม่ทาน
บรรยากาศดีสุดๆไปเลย
หนู แม่ขอถ่าย
เช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทานอาหารเช้ากัน ทางโรงแรมเขามีคูปองให้สำหรับห้องพักที่เราจอง ก็เดี๋ยวทานอาหารเช้าแล้วก็เตรียมตัวเช็คเอาท์กลับบ้านกัน ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ